นี่ไปเดี๋ยวมานั่ง
อ่ะ
นั่งค่ะ
ให้เพื่อนเลย
ครับ น้ำอย่าพึ่งลูกเดี๋ยวเอานี่ก่อน
อ่ะอย่าใส่ช้อนอย่าใส่ช้อน
เอาเค้กเค้กเค้กนั่งนี่เค้กนั่งนี่
อย่าใส่ช้อน
พายุนั่งล่างลูกพายุ
ทีละคนนะคะได้ทุกคนนะคะ หยิบให้เพื่อนเลยค่ะช้อนด้วยนะคะ อย่าใส่ช้อนด้วยนะ
หยิบค่ะหยิบค่ะเอาไปนั่ง
อืม อืม
ค่ะ ครูซูมานั่งมุมนี้ครูซูมานั่งนี้ลูก นั่งลงครูซูมานั่งนี้ อันนี้มาโปรดมานี่
สนุกไหม
เหมยเหมยนั่งลง
ให้เพื่อนเลยค่ะ
นั่งลงค่ะนั่งค่ะ นั่งค่ะ บิ๊กไบค์ ไปนั่งมุมนู้นค่ะ มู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 หยิบค่ะ มูมูนั่งนี้
แค่แบบนั้น
ปันป่ะมีนมีบิ๊กไบค์กดเท้าหน่อยลูก ลุกก่อนลุกก่อนลุกลุกลุก นั่งค่ะ โปรดนั่ง